เดี๋ยวดูเดินขึ้นเองนะเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ เอาเดินขึ้นมา เดินอ่ะเดิน
โอ้ย มานี่จับมือแม่
โอเค ไป แล้ว อันนี้มีแห่งน้ำอยู่
มึงจะเดินถอยหลังเพื่ออะไรเนี่ยมึงอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เห็น
ไม่กูจะเดิน
แล้วก็มาดูนี้ได้ด้วยนะ
มึงถ่ายเป็นกล้องธรรมดาเลยมึงก็ไม่ต้องซื้อกล้องอันเนี้ย
เดี๋ยวมานี่ อันนี้นกไม่มาหรอกบุ้งก็ไม่มา
ไม่มาใช่ไหม
นกอยู่ อยู่ตัวอาทิตย์
มึงไม่ต้องหันกล้องก็เห็นเอง มึงเอา
แล้วอันนี้ก็มีบันไดอยู่
ในนั้นหายว่ะหรือว่าอยู่ตรงนู้นวะ
มาทางนี้ไหม
สวยไหมบี
สวย
จะไม่เปล่าหลับตา
สวยเหรอลูก
ต้องห้ามนั่งก็นั่ง ไปไปตรง โอ้ย อันนี้อะไรพัก วันนี้ดูได้เลยอากา อาเจ้าเจ้า อานากาก็จะบอดี ดีมากค่ะ
ฝั่งห้างอื่นเนาะแต่เรา
ผู้รักเดี๋ยวมากันเอ้ยไม่เดี๋ยวมากัน
โอ้ แม่งใหญ่
เราน้องบีรีวิวเลยอ่ะตอนนี้อยู่ตรงไหน
แล้วเราก็เก่ง เราจะไปทอง
มึงยกกล้องให้สูงเลย
จะอยู่ไกลตรงนู้นเลย
มึงจะจี้ไปที่หัวมันทำไมมึงยกไว้นะเออ
เพราะนั้น เอาเงี้ยมันไปไม่ได้หรอก เราจะไปทางนี้นะ
มึงจะไปดูหน้ากล้องสิ
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้ ทางนี้เราก็ไปทาง ตรงนี้
ทางไหน
ไม่ไปพักเอ๊ะ แล้วคานนี้ เราก็ไม่อยากลิ่งเด็กขาดมันกระโดดนี่กระโดด กระโดดไปต่อ
ใจหาย
นะ
ใจหายแล้ว
ให้ไปอยู่เลย เลย เลย
มึงถ่ายเป็นกล้องธรรมดาหรือกล้อง action
แล้วอันนี้ก็ใจหายไปแล้ว
ถ่ายเป็นกล้องแบบ ถ่ายเป็นกล้องแบบธรรมดาเลยอ่ะ
แล้วเราห้ามลงไปเด็ดขาด
ห้ามลงไป
เดี๋ยวก่อน จะเป็นแบบนี้ น้ำมันจะเป็นแบบ
กินน้ำไหม
นี้
มากกันเนาะ
แล้วก็นั้นเราไปตลาดมานะที่ของกินมา ผมไม่เห็น มันเป็นแบบนี้ นี่ ต้องเอาเชือกไว้ อะไรไม่รู้
โอ้ต้นไม้ตายหมดแล้วบี
ก็ที่นี่เหตุการณ์เขา ตาย อันเนี้ย ต้นไม้ตายหมดแล้ว ตายบอก มันก็ตายหมด ในการเขาหลายไม้ไม้อันนี้ก็ตายไปแล้ว
อืม
หนูกินหรอกหนูก็กิน
นี่ไงกินนี่
เนี่ย
ตับตับนี่
อยาก
มีตับด้วยอ่ะ เอาเอา เอาเอมึงอ่ะกินข้าวอ่ะ
เดี๋ยวพี่โอกินข้าวเหนียวก่อน ไปกินข้าวเหนียว
อ่ะ ยังมี นี่อะไร
ใจ
ฮะ
ใจ
ตับตับตับ อ่ำ
อืม
อร่อยไหมล่ะ
กาแม่
อืม
ต้องการอะไรเนี่ย วันนี้เราเจออยู่อย่างเดียว
กินตับด้วย
เยอะเนี่ย เอา
อ่ะ
ก็เก็บ
ยัมมี
อืม
นี่ของแม่
อันที่ร้านที่ไอ อ๋อ ยังไม่อุ่น
อืม
เกือบแล้วขอดูอันไหนอีก
หมดแล้ว
ถ้าเป็นตัวอ่า อืม
แดกน้ำกันไม่เหลือให้กูเลยเนาะ เออ <coughs> เอ็มมึงมึงล้างมืออันนี้เหรอ ฮะ มึงล้างมือไหมลูก
ไม่คนคนเดียวเลย อันยงค่ะขาบาบากันไปตรงนี้แหละ
ทางนี้ทางนี้ทางนั้นไม่ไปแล้ว
ทางนั้นต้องไป
ทางนั้นพิสูจน์แล้วหรอกส่วนนี้ก็ต้องไก่นี้แหละ
องค์การนี้อีกได้ไปถึงไหน
กินลำไยเปล่า
ไม่กิน
ลำไยน้ำลายยายอย่าย้อย
ยำไร
อย่าย้อนเหรอ
อ่ะกรอบ กรอบมากเลย
อ่ะ
ผมก็
น้ำไม่น้ำมันลดไม่เห็นปลากิน
วันนี้ไม่มีนกมาเลยบี ไม่มีนกมา
แค่นี้แหละเป็นนั่นแหละ
ทำไม ไป อันนี้เราดูนกกับ ดูอันไม่ดู แล้วก็กินข้าวก็เลยดูแล้ว ดูกลับมา คราวนี้
ชุดมาทำงานอย่างดีไม่ไป
เราก็ ดูเสร็จแล้ว เรากลับไปตรงนู้นมาดู แล้วก็มาถือ มาถือบองหูตรงนู้นนู่น
ใช่
ไปนู้นป้า
对啊，那个是淡水啊。
我这个是咸水吗？
对呀。
เราต้องไปซื้อ ต่อ
ไปนั่ง
จากภารกิจ จากภารกิจเราต้อง
นั่งรถอยู่เป็นไทย
ค่ะ
อืมมาทำ
ต้องไปซื้อแล้ว ทำเอง
ใช่
เจ๊
มาพ่ออุ้มมา
ไม่ได้
ขึ้นได้เหรอ
ให้หนูกินแล้ว เอ๊ะแม่หนูไม่เอาละ เราต้อง เราต้อง
ตกนะตกน้ำไหม
ไม่ตก
ไม่ตกเหรอ
ตก ตก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด
เก้า สิบ สิบเอ็ด
เออ
นี่แล้วเราก็มาอยู่ที่นี่
ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้เดี๋ยวตก เออถืออย่างนี้เอาถือไปเดี๋ยวแป๊บนึงหดให้หดให้ เอาไปรีวิวถือดีดีเออ
แล้วเราก็อยู่ที่นี่นะ
อ่ารีวิวไป
กันนะ
เอาพูดไปดิ
แล้ว แล้วเราก็มีกล้องแล้ว แล้วคราวนี้เรามี นี่ อย่างนี้เลย นะ
เออ
นะ
เห็นเรือไหมนู่นไง
รู้เหรอ
เห็นไหม
เออ
เรือ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
มันอยู่ ใช่ไหม
ใหญ่มากเรือบรรทุกสินค้าดูดูดูโอ้ย มันต่อกันสามสี่ลำเลย
นกมาแล้วนกมาแล้วอ่ะถือต่อถือต่อเลยอ่ะไปรีวิว
แล้วแล้วอันนี้มันก็แก่
ถือดีๆถือดีๆนะอย่าปล่อยนะ
แล้ว ตรงนี้
เออถือไป
แล้วมันก็จะแข็ง มันต้องไปชูมัน นี่ เราหมดอะไร แล้วแล้วเราก็อยู่ตรงนี้ นี่ คือตรงนี้ ชี้ได้เลย ไปหาอันนี้ นี่
ถือดี
อ่านอะไรก็ได้ เนี่ยนะ เออ
ๆถือไม่ได้
ยังไม่เป็นไง
เออมันอัดอยู่มันอัดอยู่ถือไว้ มันอัดอยู่ถือดีๆถือไว้เออรีวิวไป
แล้วคราวนี้เราก็ เด็กนี้
ทำงี้ทำงี้หมุนหมุน ยืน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  อ่ะหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนดีดี ดีดีดีเดี๋ยวตก เดี๋ยวไปทะโล มามา
ตั้ม ไปตามเลยเว้ย ไปวิ่งตามเลยเว้ย
แล้วก็จะกลัว
โอ้นกเต็มเลยเห็นไหม
เหรอ
เห็นนกไหม เห็นนกไหม นกนก
นั่นไหน เอาเยอะ นั่นเหรอ
ใช่
เมื่อยเอว รวมทุกปีไม่มีประกันหาย
มันมัน แล้ว อ้า
เห็นไม่ดีเนาะหล่น
ไป แพ้ ขอกล่อง
จับวิ่งวิ่งวิ่งตามกล้องดิวิ่งตามกล้องวิ่งตามกล้อง ลุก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  ก่อนให้นกก่อน นกก่อนให้นกก่อน มายังมายัง แบมือสิมันจะมากินอ่ะเขามากิน
เขาถึง เอาอะไรมาเนี่ย ก็ไม่เห็นกินเลย
แม่มา
ไอ้เจ๊ ลูกรวมกันขอบคุณค่ะที่อาตัดจาน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย เอาใหม่นะไม่แม้ปาก
นกมันไม่มา
ไอ้อยู่ไหน
อยู่นู่นไง
อยู่นู่นเหรอ
เออค่อยๆถือไปนะถือดีๆนะเดี๋ยว
วันนี้เราจะมาดูปูกัน คราวนี้เราก็
ถือดีๆถือดีๆ
แล้ว ดูปูกันนะ ปูเจ๋งอ่ะ ตรงนี้เหรอ
เอาวิ่งไปเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ไป มามา เอาไปวิ่งไป เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว
เอ้ยมาของหนู เดี๋ยวเขาเขาติดเขาติดมันเล็กเกิน โอ้ยหนูเจ็บนะเอ
ถือดีๆนะ
ตรงนี้เหรอ
นี่ไงนี่ไง
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวให้เขาไปเอา เอาก่อนให้เขา ให้เขาก่อนให้เขาก่อนรอคิวครับรอคิว
เฮ้ยถ่ายรูป
อ่าได้ได้ครับได้ บีมานี่บีมานี่ หนูไม่เกี่ยว ครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะครับ ยิ้มหนึ่งสองสามโอเคครับ
ตาหนูต่อ
บ้านหนูจ้ะ
หนูอยู่ตรงนี้
อ่ะรีวิวอ่ะ
โอ้นกกลัว
อ่ะ
ขี้แอมเมน
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนี้ดิมาอยู่ตรงนี้จะได้เห็นตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
แล้วอยู่ตรง
เอออยู่ดีๆ
ไหนปู
นี่ไงนกนี่ไงเอ้า เนี่ย นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
เออนี่หนาอาบุตร
นิคม
นี่ก็เลยว่า
ฮะ
ไม่ไม่ใช่เราอยู่บ้าน
อยู่บางปู
สถาน อยู่บางปูครับเรามาดูอะไร
เอามาดูปู
มาดูปูเหรอ
ดูปู <laughs> เรามาดูนกนางนวล
ปอง
มามา หลงนะ
อุ้ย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 
เฮ้ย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 ยาวยาวเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยต้องยาวสิ
วิ่งไงวิ่งไง
ไม่ใช่ต้องยาวเหมือนเท้า เฮ้ยกูขาด
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปหาแม่วิ่งไปหาแม่ เฮ้ยแล้ววิ่งแล้ว วิ่งมาแล้ว
เรา มาที่ ดันอยู่เบอร์ที่ฮบู
พ่ออุ้มมา ถือพ่ออุ้มเอาไปดูนกโอ้ย ไหนไหนกล้องไหนเดี๋ยวกล้องตก นี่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 
ไม่ทำแบบนี้ เฮ้ยยาวใช่ ส่งมาไม่เห็นที่นก
เฮ้ยหลบเขาสิลูก
ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลย
นกนกชี้
นี่เลย แล้วเราก็จองพ่อเอาไปขาย ห่างแม่ ห่างแม่
ครับน้องบีมากับใครครับ
เรามาอยู่ตรงนี้
มากับควาย
ไวโป้ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้าน
อืม
นั้น
อย่าบังสิมึงอย่าบัง
เดี๋ยวเราก็
เอา
เดี๋ยว
ทำไมขาชอบ
เดี๋ยวยืดยืดยืด
ทำไมขาชอบไม่ใช่จับตรงนี้ดิเออ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อยืดขา